สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันหยุดนะครับ อันนี้ผมมีโอกาสได้เดินตลาดนัดนะครับผม จะมาอัปเดตราคาไม้ประดับนะครับ เป็นไม้ชูใบความสวยอยู่ที่ใบเขานะครับ ตัวนี้เป็นบอนสีนะครับ ครับผม บอนสีตอนนี้ราคายังไม่แรงนะครับ ราคา drop ลงมาเยอะนะครับ ตัวนี้เป็นอะไรครับชายชนนะครับพระนคร ครับตัวราคานะครับหลักร้อยครับผม ใครที่ต้องการจะเลี้ยงนะครับ ลูกไม้ ด่างก็ราคา หลักร้อยนะครับ ใครที่ต้องการจะเลี้ยงนะครับ ผมตอนนี้ ไม้ราคาถูกนะครับ ต้องการที่จะสะสมมาสะสมตอนนี้ได้นะครับ ผม ครับหาไปสะสมได้นะครับ ครับราคาตามป้ายเลยนะครับ ต้นละ80 3ต้น200นะครับ หรือต้นละ60 2ต้น100นะครับ ครับดูความสวยเขานะครับ อันนี้ยังไม่กัดสีนะครับผม ต้อง ออกแดดสักหน่อยนะครับ ซื้อไปสะสมตอนนี้นะครับ คนซื้อจะได้เปรียบคนขายนะครับ ตอนนี้ ครับ หัวแดง ครับกระถางขนาดไซส์ ครับ ความสวยของเขานะครับ ยังไม่กัดยังไม่ออกมานะครับ ยังไม่กัดสี พาชมไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ตลาดนี้อยู่ที่ชลบุรีนะครับ อยู่ที่นาเกลือครับ เป็นตลาดของผมนะครับ จะขายเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับผม นี่ครับ เศรษฐี3ต้น2 3ต้น100นะครับผม ปลาบูทองก็ ต้นละ60 2ต้น100นะครับ ครับ มีให้เลือกชมนะครับ กินว่าแก้วสารพัดนึกนะครับ ตัวเมื่อกี้นี้ผมเห็นแวบๆเป็นห่อเงินห่อทองครับ ไซส์ใหญ่ๆนะครับ ราคาหลักร้อย วันนี้ผมพาชมไปเรื่อยๆนะครับ เป็นตลาดนัดของผม ตัวนี้เป็น ที่ไก่ต้มคู่นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ ผมมาเนี่ยนับ ลูกค้าดูได้เลยนะครับ มีรถไม่ถึง10คันนะครับ ที่วิ่งเข้ามาเลือกซื้อเลือกชมต้นไม้กันนะครับ ผมจอดอยู่สักพักนึงแล้วครับ ผมถึงลงมาดู ครับ มีรถวิ่งเข้ามาประมาณ ไม่ถึง10คันจริงๆนะครับ ตอนนี้ตลาดต้นไม้ เงียบเหงามากครับ ราคาเลย drop ลงมาถูกลงมาเยอะนะครับ นี่นะครับไซส์ขนาดเล็กๆมินินะครับ ตัวนี้กัดสีสวยนะครับ ขาวแดงเขียว มีให้เลือกซื้อเยอะนะครับบอนสี ครับใครชอบแบบไหน ใครสนใจที่แบบไหนนะครับ ตัวนี้ ยังไม่กัดสีเต็มที่ก็มีนะครับ กับความสวยเขานะครับ อันนี้ที่บ้านผมก็เลี้ยงไว้ หลายชนิดเหมือนกันนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ